สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ใน รายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับวาเลนไทน์อีกแล้วนะ ก็ยังไม่จบนะคะ ตอนนี้ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วแหละ อันนี้ก็จะเป็นใกล้ๆโค้งสุดท้ายแล้วนะสำหรับ กิจกรรมวาเลนไทน์ใน RoV นะคะ นี่อันนี้เป็นมอทอสนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการไปเก็บหัวใจเนี่ยแลก skin ในกัน <laughs> เฮ้ยในวาเลนไทน์กันนะคะ คลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ เพื่อไม่พลาด กิจกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้พามาซื้อกันดีกว่านะ ยี่สิบไลค์กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที โกลเด้นเติมเกม เติมเกม RoV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้องโกลเด้นเติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่โกลเด้นเติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม RoV มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี RoV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ทุกคนกดมาตรงร้านค้านะคะ จะเจอกับไอเทมตรงนี้นะ ชื่อว่ากล่องวาเลนไทน์เอ้ยซึ่งมันมันลดด้วย อันนี้ก็จะเป็นกล่องทั้งหมดนะคะ เปอร์เซ็นต์ก็จะมีประมาณนี้มีแบบว่าให้ลุ้น ตัว มู่หลานกับไอริไซเบอร์ด้วยประมาณนี้นะคะสำหรับ skin อ่ะเดี๋ยวเรามาทำการซื้อกล่องตรงนี้นะคะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะช็อกโกแลตหัวใจจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม แต่ราคาช็อกโกแลตตรงนี้นะ มาดูช็อกโกแลตตรงนี้ก่อน ราคาดีแค่ สิบ ชิ้นเราก็สามารถแลก skin ได้แล้วนะ คือเราก็อยากรู้เหมือนกันว่า ถ้าซื้อ สิบ กล่องเนี่ย เราสามารถแลกเออจะได้ช็อกโกแลตกี่ชิ้นนะคะ อย่างน้อยก็จะได้ หนึ่ง ชิ้นแล้วกัน เอ้ย มาละ แพ็คกล่องวาเลนไทน์ขออนุญาตแคปภาพไปนะ เอ้ย มาละ แพ็คกล่องวาเลนไทน์ ลุ้นอ่ะ กดเปิดไฟ ว่าจะได้อะไรอ่ะ โอเค ได้กล่องวาเลนไทน์ไปอีกทีหนึ่ง ไปกดเปิดไปอีกรอบหนึ่งนะคะ จะได้ โอเคค่ะ ตามคาดนะ ได้ช็อกโกแลต สิบ ชิ้น เฮ้ย เปอร์เซ็นต์ skin มันออกน้อยมากอ่ะ มันไม่มีแบบว่า หนึ่งถึงสิบ ไม่มี โอ้โห สามสิบถึงหนึ่งร้อยชิ้นนี่ออกยากมากนะคะ ก็ตาม step นะคะ RoV เม็ดเยอะนะ อ่ะ อย่ามาทำการแลกรางวัลกันนะคะ เราก็คงจะไม่เก็บในกิจกรรมอันอื่นแล้วแหละ ถามว่า skin ไหนน่าสุ่มหน้าแบบหน้าแรกนะสำหรับขั้นต่ำห้าสิบให้แลกเป็นลิปโป้กับเตี๋ยวเซียนนะยีน่ามาบ่อย อ่าล็อกซี่นะคะ คือก็มาบ่อยแต่แบบไม่ไม่ชอบนะ นั่นแหละ มีแบบอุ้ยอยากได้เป็นมอทอสอ่ะโหตั้งเก้าสิบอ่ะใช้เยอะจัง อ่ะเดี๋ยวลองดูลิปโป้นะ ไปดูลิปโป้กับเตี๋ยวเซียนก่อนว่าทำไมถึงน่าซื้อนะ เพราะว่า skin ลิปโป้อะมาไม่ค่อยบ่อยนะทุกคนแบบวาเลนไทน์อะ เฮ้ยนี่หล่อนะเนี่ย โอ้รอรอรอเดี๋ยวเราจะแลกเป็นตัวลิปโป้นะคะ เดี๋ยวเซียนน่าจะมาบ่อยเพราะว่ามันเป็น skin แบบคนเล่นเยอะอะ feel feel นั้นนะคะเดี๋ยวเราแลกไปนะ ยืนยันป้ายนี่นะคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับ skin ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกว่า skin ไหนที่น่าแลกนะ ก็คงเป็นแบบว่ามีเทลนะคะ มีมอทอสสอง skin นี้นะที่แต่งงานกันแล้วก็ เออจะเป็นลิปโป้แล้วก็เตี๋ยวเซียน ตรงนี้นะ skin ที่น่าแลกเอ่อไอริไอพวกแบบมิราเคิลหรือว่าเอออีติมอะไรเงี้ยยังไม่ต้องไปแลกนะทุกคนเพราะว่ามันมาบ่อยและกิจกรรมอื่นอาจจะราคาถูกกว่านี้นะคะ แล้วก็ skin ที่แนะนำให้แลกก็จะเป็นวีล่ากับอารัมประมาณนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้มาบ่อยเท่าอีตีมเดี๋ยวอีตีมเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา ประมาณนี้นะคะสำหรับกล่องวาเลนไทน์เดี๋ยวไปดู skin ที่เราได้กันนะ นี่มาแล้วนะคะลิโป้ประมาณนี้สวยๆเลย เฮ้ยเราเพิ่งรู้ว่าเราไม่ค่อยมี skin ลิโป้ดีๆเลย คลิปนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้นะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า